ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินั้นมีความร้ายแรง เพราะเราไม่อาจรู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ โลกใบนี้เองเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มานับครั้งไม่ถ้วน ตั้งแต่สมัยโบราณ เหมือนปอมเปอีที่คนทั้งเมืองจมอยู่ใต้ลาวา หรือโคตรอุกกาบาตที่เคยถล่มโลกในอดีต แต่ละครั้งก็มีผู้บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก และต่อไปนี้คือ 11 ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ร้ายแรงที่สุดที่ได้รับการบันทึกไว้ครับ 1. แผ่นดินไหวเมือง Aleppo ประเทศซีเรีย ปี 1138 เมือง Aleppo ประเทศซีเรีย อยู่ห่างขึ้นไปทางตอนเหนือของทะเลสาบเดดซี ที่เคยเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของซีเรีย จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งร้ายแรงถึง2ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกในเดือนตุลาคม ปี 1138 และครั้งที่2ในเดือนพฤศจิกายน ปี 1139 ด้วยความแรง 8.5 ริกเตอร์ มีจำนวนผู้เสียชีวิตถึง 230,000 คน 2. แผ่นดินไหวที่ Shaanxi ปี 1556 ในประเทศจีน หนึ่งในแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดของประเทศจีน ทั้งในจังหวัด Shaanxi และเมืองใกล้เคียงโดยรอบ เมื่อวันที่ 23 มกราคม 1556 มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตรวมกัน 830,000 คน 3. น้ำท่วมที่แม่น้ำ Kaifeng ประเทศจีน ปี 1642 เมือง Kaifeng ในมณฑลเหอหนาน ตั้งอยู่ทางใต้ของริมฝั่งแม่น้ำเหลือง ทั่วทั้งเมืองจมอยู่ใต้น้ำในปี 1642 มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตรวม 600,000 คน 4. การแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่สเปน ในปี 1918 เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ H5N1 ที่แพร่ระบาดไปทั่วโลกในปี 1918 ถึงปี 1919 เชื้อโรคแพร่กระจายไปทั้งทั่วทวีปเอเชีย ยุโรป และอเมริกาเหนือ ฆ่าชีวิตผู้คนไปถึง 75 ล้านคนทั่วโลก จำนวนนี้เท่ากับ 3-5% ของประชากรโลกเลยทีเดียว ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นเด็ก ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยที่มีร่างกายอ่อนแออยู่แล้ว 5. พายุไซโคลนคาริงกาที่ประเทศอินเดีย ปี 1839 เป็นพายุขนาดยักษ์ที่พัดถล่มเมืองคอริงกาในประเทศอินเดีย พัดถล่มเมืองจนราบเป็นหน้ากลอง ก่อให้เกิดคลื่นสูงกว่า 12 เมตร เรือกว่า 20,000 ลำถูกซัดหายไป มีผู้เสียชีวิตถึง 300,000 คน 6. พายุไซโคลน Bhola ที่ประเทศบังคลาเทศ ปี 1970 พายุไซโคลน Bhola เกิดขึ้นในวันที่ 12 พฤศจิกายน 1970 ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปถึง 167,000 คน ภายในคืนเดียว และก่อให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ซ้ำ รวมแล้วมีผู้เสียชีวิตกว่า 500,000 คน 7. แผ่นดินไหวในเคนโต ประเทศญี่ปุ่น ปี 1923 เป็นเหตุแผ่นดินไหวที่ร้ายแรง และมีผู้เสียชีวิตมากที่สุดของญี่ปุ่น สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ตั้งแต่โตเกียว โยโกฮาม่า ชิบะ คานากาวะ และชิซึโอกะ มีผู้เสียชีวิตถึง 140,000 คน และยังมีผู้สูญหายกว่า 40,000 คน 8. แผ่นดินไหวที่ถังซาน ประเทศจีน ปี 1976 เกิดขึ้นในวันที่ 27 กรกฎาคม 1976 แผ่นดินไหวครั้งรุนแรงเกิดขึ้นในเมืองถังซาน มณฑลเหอเป่ย ที่แม้แต่คนที่อยู่กรุงปักกิ่ง ห่างออกไปถึง 150 กิโลเมตร ก็ยังรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน มีผู้เสียชีวิตสูงถึง 450,000 คน 9. แผ่นดินไหวที่เกาะสุมาตราและสึนามิ ประเทศอินโดนีเซีย ปี 2004 เป็นเหตุการณ์ที่คนไทยเองก็ยากที่จะลืม เพราะเป็นแผ่นดินไหวครั้งที่ก่อให้เกิดขึ้นยักษ์สึนามิที่ร้ายแรงมากที่สุดครั้งหนึ่งของโลก เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2004 มีการยุบตัวของแผ่นเปลือกโลกบริเวณใต้มหาสมุทรอินเดีย ไปทางตะวันตกของเกาะสุมาตรา ความแรงกว่า 9.1 ริกเตอร์ ก่อให้เกิดขึ้นยักษ์สึนามิสูงกว่า 30 เมตร พัดทำลายหมู่เกาะประเทศโดยรอบ และประเทศไทยก็ได้รับความเสียหายมากที่สุด ประเทศที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดตามลำดับได้แก่ ไทย อินโดนีเซีย ศรีลังกา และอินเดีย รวมผู้เสียชีวิตทั้งหมดประมาณ 280,000 คน 10 แผ่นดินไหวที่เฮติ ปี 2010 แผ่นดินไหวที่ประเทศเฮติ ศูนย์กลางอยู่ห่างจากเมืองหลวงปอโตแปงไปเพียง 25 กิโล เกิดขึ้นในวันที่ 12 มกราคม 2010 และนับเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดในโลก ในรอบ 200 ปี มีผู้เสียชีวิตถึง 600,000 คน 11 พายุไซโคลนนากีสที่ประเทศพม่า ปี 2008 พายุไซโคลนนากีสที่พัดกระหน่ำตอนเหนือของมหาสมุทรอินเดีย ทำให้เขตอิราวดีถูกถล่มจนราบคาบในเพียง 2 วัน มีผู้เสียชีวิตถึง 80,000 คน และมีจำนวนผู้สูญหายกว่า 50,000 คน ผู้คนในพม่ากว่า 2 ล้านคนกลายเป็นผู้ไร้บ้าน นับว่าเป็นภัยพิบัติที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาติพม่า เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ 11 ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลก หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ